จะยืนข้างหลังทำตัวไม่ถูกเลย กลัวออกมาแล้วผิดหวังนะครับดีเจอ๋องวันนี้นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยมาเป็นผู้ช่วยพี่ซีเขานะครับจะชวนทุกคนมาปาร์ตี้กันกับเจ้าของปาร์ตี้ที่ต้องบอกว่าแซ่บมากแซ่บไหม หล่อไหม ขอเสียงกรี๊ดให้เขาสักทีละกัน Zeepruk น้องพี่ หายตื่นเต้นหรือยังครับบอกพี่เพื่อนๆที
ครับพี่ ก็เมื่อกี้พี่พี่อองเห็นไหมพูดผิดสามรอบอ่ะ
อ้าวนึกว่าซ้อมมาเป็นมุก
อ๋ออันนี้รอบซ้อมเดี๋ยวเรามีรอบจริงอีก
ซ้อม ถูกต้องนะแต่ถึงพูดผิดรักไหมครับ รักคนอะไรพูดผิดยังน่าเอ็นดูยังหล่ออยู่เลยเมื่อกี้ยืนดูอยู่ข้างเวทีนะยังอมยิ้มอยู่เลยจริงๆนะครับเอาล่ะดังนั้นทุกคนจ๋าวันนี้ปาร์ตี้เราจะทำตัวเหมือนเวลาเราไปเที่ยวกลางคืนตื่นๆ feel เข้าไปในผับแล้วแบบให้จ้าอะไอ้สะอาอา ไหนเวลาไปเที่ยวคุณทำยังไงหนึ่งสองสาม
ปกติผมเป็นคนนิ่งๆผมจะเต้นแบบนี้
ตึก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 อ่า แบบเนี้ย ลายที่สุดเลย ยืนเฉยๆแต่ใช้สายตามองนะจ๊ะเชิญพี่ซีนั่งเลยครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดคุยกันนะครับบรรยากาศแบบสบายๆเหมือนเข้าไปนั่งอยู่ใน feel แบบในผับในอะไรอย่างนี้เนาะมีโซฟาเล้ามีอะไรแบบนี้นะครับเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ
fan meet ครั้งแรกเลยวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เป็นแฟนมากันเยอะขนาดนี้พี่ซี
ก็ ย้อนวันวานมากเพราะว่าผมเคยจัดคอนเสิร์ตซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่นี่เป็นแบบคอนเสิร์ตครับ
ครับ จ้ะ อืม
รอบนี้ก็เป็นแบบแฟนมีตเต็มตัวครับพี่อ๋องก็รู้สึก
ครับ จ้ะ
ดีใจ
เออ
แล้วก็รู้สึกแบบว่ามีแฟนๆคนที่รักเรามาให้กำลังใจเราในวันนี้
ครับ อืม จ้ะ
ก็จะตั้งใจทำโชว์ให้เต็มที่แล้วก็
ครับ
มีความสุขกันให้เต็มที่ในวันนี้ครับผม
โอเคดังนั้นบอกเขาเลยธีมปาร์ตี้ของเรา See you in the party วันนี้คืออะไรครับ
Dress Code Neon ครับผมไหนใครแต่งนีออนมาบ้างเอ่
อ่า Dress code นีออนไหนใครแต่งนีออนนี่
ย
ยกมือหน่อยเขียวเลยอันนั้นเขียวสะท้อนแสงเลยคุณ
อ่า
เยี่ยมถือว่ายอดเยี่ยมถือว่ายอดเยี่ยมมีอีกไหม
ใช่แล้วก็บอกว่า
อันนี้นีออ
ซุป ซุปเปอร์ซันก็นีออนนะครับนี่ขอบคุณมากที่อุดหนุนนะฮะ
ครับ
Shining Star นะครับผม
ครับ เรียกว่านีออนกันมาจัดเต็มดังนั้นวันนี้เนี่ยแค่ dress code ก็สนุกมันจัดเต็มขนาดนี้แล้วบรรยากาศที่เกิดขึ้นวันนี้รับรองว่ามันแน่นอนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดคุยกันนะครับซึ่งการพูดคุยของเราครั้งแรกเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะมันจะมี feel คล้ายๆแบบการละเล่นเข้ามาประกอบการพูดคุยด้วยนี่
การละเล่น
คุณซีพร้อมไหมครับ
พร้อมพูดคุยแต่มีการละเล่นด้วยฮะ
อยู่แล้ว ซีครับ
เล่นอะไรฮะพี่อ๋อง
นี่เป็นแฟนมีครั้งแรกซีจะมานั่งพูดคุยอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้หรอทุกคนไม่ได้ พร้อมไหมล่ะ
พร้อมครับผมวันนี้ผมพร้อมมากทุกอย่าง
ทำใจดีๆไม่ยากงั้นไปกับช่วงนี้กันเลยนะครับ
ทำใจด้วย
Super C Secret
สาวน่ารักมาก
น่ารักไหมครับอ่ะขอซาวอีกทีจ้ะให้พี่ซีจ้ะหนึ่งสองสาม คุณกลับมาครับคุณไปไหน
เหมือน
ไปไหนเมื่อกี้
เลเวลเก้าเก้าครับเมื่อกี้
<laughs> เอาล่ะก่อนจะพูดคุยกันขออุปกรณ์ครับ คุณไม่ต้องหวาดกลัวอะไรอุปกรณ์ของเราไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะครับ นี่ครับเชิญเลยจ้าโอเคครับ วางเลยโอเค
ที่นวดมือ
ไม่ใช่ที่นวดมือจ้ะแต่สิ่งสิ่งนี้คือ เครื่องจับเท็จเนี่ย
อ๋อ
คุณ
มันมันดูดด้วยเหรอ
คุณจะทำอะไร
ไม่พี่อ๋องมันดูดกับโต๊ะเนี่ย
โอเคมันดูดไว้ไงเพราะว่าอะไรมันเป็นเครื่องจับเท็จ
ไม่ให้เอาออกเลย อ้าวถ้าผมตกใจมากนี่โต๊ะพุ่งไปเลยนะ
ตกใจแล้วมันจะได้ไม่ขยับเขยื้อนอ่า
ชัวร์
ง่ายๆสิ เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่ซีพูดกับเราวันนี้มันพูดมาจากใจ หรือซีเรื่องที่จะโกหกพวกเรา
พี่อ๋องผมก็ต้องพูดมาจากใจอยู่แล้ว
เออ
ผมจัดงานนี้ผมจะพูดโกหกได้ยังไงอ่ะพี่
เดี๋ยวลองดูครับคุณเอามือคุณวางเลยคุณซีครับ
เราพูดออกมาใจทำไมเราต้องวางมือเอาลองลอง
ลองสิเออ ลองคุณพูดจากใจไหมล่ะ
พูดจากใจ
มั่นใจไหมล่ะ
มั่นใจ
งั้นวางเลย อ่า มั่นใจขนาดนี้เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าตกใจเลยอ้าวรับก่อนรับก่อนโอเค
ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะฮะ
เชื่อพี่ มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
ซึ่ง เอ่อ ผมไม่ได้ลองเลยครับเครื่องนี้
เออซีครับมันไม่เจ็บขนาดนั้นมันอาจจะแค่คันๆแล้วอาจจะมีแบบอุ๊ยอุ๊ยกระตุกนิดนึงได้บ้างนิดหน่อยโอเคพร้อมนะครับกติกาง่ายมากครับพี่อ๋องอ่านโจทย์อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บพี่อ๋องกดปุ่ม C ตอบแล้วรอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันประมวลให้ว่าสิ่งที่ซีพูดมาจริงใจหรือโกหกจ้า พร้อมนะอ่ะเริ่มกันที่คำถามง่ายๆกันก่อน ความพิเศษของ meeting ครั้งนี้มีอะไรบ้างและทำไมต้อง ZEEYOUINTHEPARTY ไปครับ
ก็ผมคิดว่า คำว่าปาร์ตี้มันเป็นผมกังวลมากเลยตอนนี้
อย่ากังวลสิ
คำว่าคำว่าปาร์ตี้มันคือสนุกสนานครับผมแล้วเราก็อยากจัดธีมนี้เพราะว่ามันมีหลากหลายอารมณ์
เออ เออ
เราก็มาปาร์ตี้กันเวลาเห็นคนปาร์ตี้เห็นคนแบบยิ้มแย้มแล้วเต้นแบบ happy แล้วมีความสุข เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคน enjoy moment นี้แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันกับปาร์ตี้นี้ครับผม
เออ
เลยตั้งว่า See you in the party ครับผม
โอเค บอกเลยนะครับระหว่างที่ซีพูด
เก่ง เก่งมาก
เมื่อกี้นี้ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น จริงใจจ้า
การทำงานของมันมาก
รู้สึกยังไงบ้าง เอาจริงนะ
ผมพูดแบบตรงไปตรงมาพี่อ๋อง
ในฐานะที่พี่ เคยทำงานกับซีมา ทำไมต้องเครียด
ไอ้เครื่องนี้มันทำให้เครียด
ทำไมต้องเครียด
ก็กลัวมันช็อต
อีกนิดนึงอะถ้ากล้องซูมคือเห็นเหงื่อแล้วนะเม็ดเหงื่อที่หน้าผากอะซี
กลัวมันช็อตแล้วมันดุ้ง
ไม่ดู
กลัวแบบ โต๊ะมันพุ่ง
เชื่อพี่อย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวได้สิ
เออถ้าเราจริงใจเราไม่จำเป็นต้องกลัวจริงไหมทุกคนจริงต่อจ้ะ
กลัวครับ
ได้ยินคำนี้มาครับ เขาว่าตอนนี้ซีหุ่นแซ่บมาก พี่อ๋องอยากรู้ครับ ไอ้เขาที่ว่าเนี่ย คือแฟนคลับ หรือซีพูดเองเริ่ม
แฟนคลับ
ตอบว่า
แฟนคลับครับ
อ่ะเรารอดูกันนะครับ กดแล้วครับ นั่น ซี ซีครับ
แปลว่า
พูดเลยนะครับ กระตุกยังเสียงเข้าไมค์เลยจ้า
เอาแปลว่าอย่างนี้แฟนคลับหลอกผมอะดีว่าผมหุ่นแซ่บ
แป๊บหนึ่งพี่ขอเคลียร์แฟนคลับก่อนแฟนคลับพูดเหรอครับว่าเขาหุ่นแซ่บได้พูดไหม แต่ทำไมเครื่องมันโกหกแสดงว่าเขาก็ พูดด้วยเหมือนกันทำไมคุณชมตัวเองว่าผมหุ่นแซ่บขึ้นมากเลยนะครับทำไม ทำไมถึงมีการชมตัวเองแบบนั้นขึ้นมา
มันก็ไม่ได้ชมขนาดนั้นพี่อ๋องซึ่ง
แต่ว่า
ซึ่งเพิ่งมาฟิตช่วงหลังครับผม
อ่า
มันก็ยังเหลือพุงอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน
เหลือไหมเมื่อกี้
อ่าจริงๆผม
ในวี ดี อาร์ ชีเสิร์ฟเลยตั้งแต่เริ่มเลย
จริงๆ
ซักผ้าเลยซักผ้าโชว์พวกเราเลย
ก็ถ้าบ้านใครแบบว่าไม่มีเครื่องซักผ้ามาบ้านผมได้ครับ ซักผ้าฟรี breakfast
เอ้ย ซักผ้าฟรี breakfast ฉันไปคนแรกเลยอย่าแย่งฉันจ้ะ <laughs> หลอกเล่นเอาล่ะข้อนี้ถือว่าคุณไม่จริงใจกับเรา
ครับจริงๆคนหุ่นแซ่บไม่จำเป็นต้องมีซิกแพคหรือว่าหุ่นดีฮะ
เออ
มีพุงอ้วนๆก็น่ารักแซ่บเหมือนกัน
อย่างนี้เรียกแซ่บไหมแซ่บพลิกยกสวนขนาดนี้เอาอะไรมาไม่แซ่บพ่อคุณต่อจ้ะ เห็นว่า อยากชวนคนคนหนึ่งมาปาร์ตี้นี้มากเลยจริงไหม ใบนิดหนึ่ง อักษรย่อ นอหนูจริงไหมครับ
จริงครับผม
อ่าขอดูหน่อย
อ้าวแล้วถ้ามันช็อตที่จบเลยนะ
ช็อตไหมนะ ช็อตไหมนะ
มันช็อตอ่ะทุกคน
ทำไมช็อตอ่ะ
อะไรนะ
แสดงว่า
เพราะว่า
คุณไม่ได้แค่อยากชวนคุณอยากชวนเขามากใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่า
เออ
จริงๆผมตั้งใจงานนี้ไม่ได้มี guest เพราะเป็นงาน fan meet ผม
จ้ะ เออ
ก็เลยบอกว่าถ้าหนูว่างก็มาจอยกันเพราะว่าเราแบบผ่านกันมาโหถ้าพูดได้ก็เกือบทุกเวทีครับผมที่เป็นงานอะไรเงี้ยก็อยากจะชวนมาจอยครับผมแต่เขาไม่ว่าง
ครับ ครับ อืม
เลยเลยส่งแบบคุณพ่อคุณแม่มาดู
ว้า จริงเหรอ
เออเป็นตัวแทนป้าม้าอยู่ไหนฮะ
ปามาอยู่ไหนคะปามาสวัสดีค่ะปามา
ฝั่งชั้นสองใช่ไหม
อ๋ออยู่ข้างหลังนี้จ้า
อ่า
ค่ะคุณป้าคุณมาสวัสดีนะคะ
ป้าม้าผมก็มาด้วยนั่งด้วยกันใช่ไหม อ่าอยู่นั่น
โอเคนั่งอยู่ด้วยกันเลยนะครับโอเค
คุยกันได้เลยครับคุยกันได้เลย คุยกันว่าโชว์สนุกไหมวันนี้ตื่นเต้นเป็นยังไงโชว์นี้แบบว่าพิเศษมีอะไรดีแล้วยังไงนะหนูว่าไหมหนู วันมาอะไรอย่างนี้มาตอนท้ายก็ได้
สี่ พี่พูดเลยนะ
สั่งหน่อย
ถ้าพี่กดเครื่องอ่ะมันคงช็อตแล้วช็อตอีกอ่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่พูดคุยอะไรกันไหนลองบอกพี่อ๋องซี
ไม่เรารู้สึกดีใจมากนะเวลาที่ครอบครัวเรามาหรือว่า
อือหือ
พวกผู้ใหญ่มาแล้วมาดูโชว์ของเรามันคือ
จ้ะ
ถ้าพูดเนี่ยมันคือความสำเร็จของลูกคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกดีใจที่
อ่า
ได้มาจอยคุยกันอาจจะชมว่า อ่ะฝั่งแม่ผมอ่ะเป็นไงลูกคนเนี้ยเก่งใช่ไหมล่ะ
อ่า
เต้นเก่งร้องเพลงก็พอ
อ่า
ดูดีด้วย
อ่า
มีหนำซ้ำรวยด้วย
อ่า
แต่กำลังจะจนแล้วรับได้ไหม
น่ารัก ก็เป็น feel ว่าอะไร เป็น feel ว่าอะไร
เขาเรียกว่าพ่อแม่อวยลูกไง
เอออวยลูก แต่ลูกเธอก็เหมือนลูกเราเหมือนกันนะ ไหมอ่ะ
จริงๆลายนั้นอุ้ยคุณคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่
เงียบเลยเงียบเลย
เขา มากกว่านี้อีกฮะ
แกคิดมากอย่าไปคิดอะไรมากครับพวกเรา เข้าใจไหมนี่พี่ก็พยายามเตือนตัวเองนะว่าอย่าไปคิดอะไรมาก
แต่จริงๆมันอยู่ท่าค้างแบบนี้ก็เมื่อยนะพี่อ๋อง
เมื่อยไหมอ่ะต่อข้อต่อไป ปาร์ตี้งานสไตล์ Zeepruk สีนีออนเฉดไหนที่ใช่ที่สุดไปครับ
นี่เลยพี่อ๋องผมชอบมาก
สีอะไรครับ
นี่เอาแบบสีเขียวเรืองแสงเรือง
นีออนแบบสีเขียว
ชัดมาก ผมว่าเครื่องพังแล้วแหละ
คุณโกหกอ่ะ ทำไมคุณโกหกล่ะคุณแสดงว่าคุณไม่ได้ชอบสีเขียวซีจะทำอะไรซี ซีอย่าโมโหสิ
จะปาเขาจะปา
อย่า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 ทำอะไรอย่างนั้น
เอาไม่ได้
สีเขียว
ใช่ชอบสีเขียว
แต่มันช็อตคุณแสดงว่าคุณต้องพูดเยอะกว่านี้หรือเปล่า
จริงๆอ่ะชอบทุกสีที่เป็นนีออนแล้วก็เรืองแสงครับผมจริงๆผมอ่ะ
เออ
ว่าจะแต่งแบบสีนั้นแบบมามาแต่งหน้าดำผมถ่าย
อ่า
behind the scene อะไรเงี้ยแต่ไม่มี
โอเค
มีแต่มีแต่ตัวที่แบบใช้แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้หาไว้
ไม่เป็นไร อืม โอเคนะครับข้อต่อไปครับจริงหรือไม่ที่คุณใช้เงินเก่งมากเคยใช้วันหนึ่งแบบเจ็ดหลักไปครับ ตอบครับสี่
จริงครับผม เพราะว่า นี่ไงโกหกเห็นไหมเขาสั่ง
แสดงว่าคุณเคยใช้เงินมากกว่าเจ็ดหลักนะเนี่ย ถ้ามันช็อตขนาดนี้ใช่ไหมทุกคน คุณเล่าสิซื้ออะไร
อ่ะก็รวมๆก็เจ็ดหลักอยู่ครับผม
ขนลุกแล้วนะ พี่ทำงานเป็นปีเลยนะเจ็ดหลักอ่ะ
เออ
เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยอะซื้อช็อปอะไรไปช็อปอะไรไป
<laughs> ถ้าถ้าเอาเรื่อง ถ้าเอาแบบเรื่องแบบ ถ้ารวมของหนูก็เกินเจ็ดหลักครับผม
จ้ะ
แต่ก็เคยวันเดียวเจ็ดหลักเหมือนกัน
อ่า
ก็
ซื้ออะไร
ช็อป
ซื้อให้ใครเอางี้
ซื้อตัวเอง
อ๋อให้ตัวเอง
ก็ช้อปปิ้งเสื้อผ้าฮะ
ครับ
รู้สึกเหมือนแบบไอ้ข้อนี้เหมือนแบบ เขาเรียก feel ว่า โง่ปะเนี่ย
ไม
<laughs> หมายถึงว่าใช้เงินเยอะ
่ เออมันก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะแบบใช้เงินเยอะไปหน่อยอะไรแบบนี้ไงแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แบบนั้นแล้วถูกไหม
อ่า ใช่ครับผมอย่าไปทำแบบนั้น ใช่ครับผมกำลังหาที่ขายอยู่
โอเคนะครับ เออ
สนใจไหม เสื้อผ้าผมเปิดขายเสื้อผ้าผมทุกคนจะซื้อไหม
ซื้อไหม
ใส่ไปครั้งสองครั้งเงี้ย
ซื้ อ
จริง
ซื้อแน่นอนถ้าเกิดเปิดตลาดมือสองของซีก็คือซื้อไหมจ๊ะ ซื้ออยู่แล้ว
ไม่ได้ซักไม่ได้ซักเลยฮะฝากเอาไปซักด้วยฮะ
นะครับ ไม่ได้สั่งด้วยได้ไหม
ซักเถอะเขาบอกซักเถอะ
เดี๋ยวนะได้ยินทางนี้บอกไม่ต้องซักค่ะถูกแล้วทำไมอ่ะแถวนี้พูดนะ
ซักเถอะ
ได้ยินนะปรบมือจ้า ปลดพี่ซีออกจากเครื่องนี้ก่อนเป็นยังไงครับพี่ซีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมานั่งจับผิดเราอยู่ตลอดเวลาคุณรู้สึกไงบ้าง
เมื่อย สนุกนะฮะจริงๆผมเคยดูในหนังซีรีส์อะไรเนี่ยเยอะมากที่แบบว่า
เออ ใช่ถูก
ห้องแบบว่าสืบสวนคดีเลยอะ
ใช่ไหม
ผมอยากลองเครื่องนั้นมาก แล้วอยากลองมาเล่นกับตัวเองแล้วก็ลองเล่นดูว่าถ้าเราพูดจริงหรือพูดเท็จเนี่ยแล้วมันจะ
กราฟมันจะเป็นยังไงเนาะ
เออการมันจะเป็นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเออ enjoy ครับผม
จ้ะแต่ไม่ต้องไปลองเครื่องนั้นลำพังแค่เครื่องนี้คุณก็ไม่รอดแล้วค่ะอืม
แต่จริงๆขอ เอาสั่นแรงกว่านี้ก็ได้นะฮะ อันนี้เบาไปอันนี้สั่นเบาไปพี่อ๋อง
จริงๆเบาไปเหรอจริงๆมันมี
อืม
ฟังก์ชันที่มันดูดได้ด้วยนะ
ดูไปไหนอะฮะ
ดูดแบบไฟดูดอย่างนี้เลยอ่ะลองไหมล่ะ
เคยเคยเจอครับเคยเจอไม่
เอาไหมลองไหม
อ่าวันหลังดีกว่า
อ่ะลองดูสิมาสิเอาไหมล่ะเดี๋ยวพี่อ๋องทำให้เอาไหม
เอาไม่ถึงว่าเครื่องนี้เลยเหรอฮะ
เออเครื่องนี้เลยเอาไหม
อยากลองได้ได้ได้อยาก
รอเล่นไม่เอาสิพี่จะทำซีลงได้ยังไงล่ะ ถูกไหม ทำไปเดี๋ยวแฟนคลับก็โวยวายพี่อ๋องตายเลย
ไม่เล่นกันเฉย
นะครับเอาล่ะวันนี้นี่แค่เริ่มต้นยังสนุกขนาดนี้ยังจับผิดซีขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าซีพี่อ๋องบอกเลยทำได้ค่อนข้างดีสำหรับเกมนี้นะจ๊ะมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆที่จะพร้อมไปสนุกกับเรากันต่อไหมจ๊ะซีจ๋า